แถลงการฉบับที่ 1 ช่อง LAITOTA TV หลังจากได้เปิดช่องมา 1 อาทิตย์เต็ม ขณะนี้ช่องของเราก็ มีสปอนเซอร์แล้วครับ
คำเตือน มงกระเปรียกระปองเป่งกงเปรงเต็งปิงกงติงตุงเอ๊ะอมก็กกรองตุงเจ
อยากรู้ว่าคือสปอนเซอร์เลย อึ้งไปดิ <laughs> ดูแล้วกัน เห็นแล้ว
เหมือนมึงเหวออะ
นี่คือสปอนเซอร์ของเรานะฮะวันนี้นะครับผมจะมาทำไอติมสปอนเซอร์รสผลไม้รวมให้ทุกคนได้กินกันนะ อากาศมันร้อน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LAITOTA TV อีกรอบนะครับ ก่อนจะดูคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กันด้วยนะครับ ก่อนจะทำคลิปนี้นะผมอยากจะบอกก่อนเขาไม่ได้จ่ายนะครับ ผมจ่าย ใช่ อุปกรณ์ก็มีสปอนเซอร์3ขวด3รสไฟแดงเหลืองเขียวเยี่ยมเหมือนสัญญาณไฟจราจรเลย นะฮะแล้วก็อุปกรณ์อีกอันก็คือเขียง แน่ยิ้มไม่ตัดยิ้มยิ้มทำอะไรเอ่ย มีดได้ไหม
ไอ้สัส
ผมรอเล่นนะทุกคน นี่นะฮะก็อุปกรณ์ในการทำก็มีแป้นพิมพ์ไอศครีมนะฮะสีแดง เราจะแทนสีอย่างนี้นะ สีเขียวโอเค เดี๋ยวเราจะแทนสีกันอย่างนี้สีเขียวอยู่ตรงนี้สีแดงอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีเหลืองตรงนี้นะโอเคในส่วนของตรงนี้เราจะเอาไว้ตั้งไว้ก่อน แล้วเราก็จะเอาส่วนของผลไม้นะครับผลไม้ที่ผมเตรียมไว้นะวันนี้ก็มี สับปะรดยานัดกับลูกม่วงครับแคนตาลูปนะครับ นี่ครับเราก็เตรียมผลไม้สามรสไว้นะครับเอาถ้วยมารองรับในการตัดมาเลยนะครับเราจะเอา เริ่มจากเอามะม่วงนะครับในการหั่น ยอสุดยอดกินก่อนว่าไอ้ผมหวา ชิมก่อนครับชิมก่อน อร่อยมากเลยทุกคน ผมว่าเลิกกินเลิกทำกันดีกว่านี่นั่งกินผลไม้กันดีกว่าผมว่า ดีกว่า ชาติได้แรงอก ภาษาใต้เวลาคำนะครับชาติได้แรงอก แปลว่าอร่อยสุดยอดนั่นเองครับเลิกดีกว่าผมว่า <laughs> เอามะม่วงครับ ลงมา สับชำแหละนะฮะ ก็เราจะเอาให้มันเนื้อเล็กที่สุดนะครับเวลาใส่ลงไปในเนี้ย มันจะได้ใส่ลงไปได้นะฮะ นี่นะครับทุกคนผมก็ หั่นผลไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือมะม่วงนะลูกม่วง มะม่วงเปรี้ยวนะแล้วก็นี่มีแคนตาลูปตรงส่วนตรงนี้นะเห็นปะ แคนตาลูปนะแล้วก็สับปะรดอย่านัดกับอย่านัดอันนี้นะ
ไม่โฟกัส
แล้วก็ เอามาใส่ในแป้นพิมพ์ของมันนะตักใส่ก่อน เราก็จะเอาผสมกันนะเราจะไม่แบบ ยังไงเราจะไม่ใส่อันไหนอันหนึ่งเราจะกินผลไม้รวมนั่นเองนะครับเป็นผลไม้รวมเริ่มจาก ลูกม่วงครับ ใส่ลงไปตรงนี้นะ
อะไรก็วะ
ลูกม่วงครับลูกม่วง ใส่นี้ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะนี่ครับทุกคนผมเข้าช่วงสู่ภาษาใต้ตลอดเลยผมคนใต้นึกออกไหมคน แต่ผมพูดใต้ไม่เป็นผมพูด
เดี๋ยวนะ แควกคืออะไรนะ
แควกเนี่ยคือการแควก นี่คือการแควก
อ๋อ แควก
ใช่ไหม
กุลักแควก
สุดยอดเลยเพื่อน นี่นะครับก็ใส่ลงไป ในอันนี้ดูใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ให้มันกระจายกระจายนะไม่ต้อง อะไรไหนมากกว่า แค่นี้นะโอเค ก็หมดไปแล้วมะม่วงต่อมาก็ใส่ ลูปลูปลูปภาษาใต้ลูปลูปลูป ลูปมันลูป ผมพูดใต้ไม่เป็นเนี่ยทุกคนแล้วแบบโอ้ ผมคนใต้นะแต่แบบพูดใต้ไม่ค่อยเก่งนะแบบอายเพื่อนมากเลย
พูดใต้ก็ไม่เก่งกลางก็ทองแดงนะครับ
กาก็หล่นดิกูเล่นมาท่าได้ว่าตกลง <laughs> เอ้ยจระกะ ใส่อย่างนี้นะทุกคน ใส่ แควกครับแควกแควกมาลงไปนะ ตากล้องทีมงานกินหน่อยครับ สุดยอด กินนะครับทุกคนกิน นี่ ออกปืนแล้วตากล้องกู <laughs> เค้นเหรอ เค้นภาษาใต้แล้วครับเพราะคำว่าเค้นคือการหมักนั่นเองนะโอ้สุดยอด
เคนตะ
เคนไม่ใช่เค้นใช่ไหม
เคน
ไม่ใช่เค้นใช่ปะ นี่กูต้องไปศึกษาภาษาใต้อีกเยอะเลยเนี่ย ผมไม่ได้กระแดะนะบอกก่อนแต่คือที่บ้านผมไม่ได้พูดใต้ให้ผมฟังบ่อยๆก็ใส่อย่างนั้นไปนะ อย่างก็ใส่ลงไปนี้ก็ใส่อย่างวะ นี่ไม่ต้องใส่เยอะ เนี่ยไงล่ะเสร็จแล้วทุกคน อันไหนที่มากไปก็แควกครับแควกไปใส่อันนู้นอันนี้อันนั่นสักหน่อยรู้สึกอันนี้จะมากไปได้แล้วแหละไม่เป็นไร ไม่กินหรอกเราจะเอาสีแดง เริ่มก่อนสีแดงก่อนนะ เขย่า เขย่าครับเขย่า
กูต้องทำให้มึงไว้ ไม่ทำก็ไม่ได้
นี่เห็นไหมเฮ้ยน้ำเหมือนสตรอเบอรี่เลยว่ะ หอมว่ะ ใส่ลงไปนะทุกคนไม่ต้องใส่มันเต็มนะเดี๋ยวเราจะปิดฝาไม่ได้นะครับ ใส่ลงไป สีแดงเสร็จแล้วอุ้ยเยอะเกินได้อยู่ไม่ได้ก็ปิดฝา ก็เอาสี เหลืองก่อนสีเหลือง โกปีไหมครับโกปี สุดยอดเลย ว่าวที่เราชอบเล่นเช้าเย็นเราชอบเล่นว่าว ช่องกูจะโดนแบนไหมเนี่ย ใส่ไปนะ คุณทำกรอบนี้เราจะไม่เล่นนะครับตอนนี้มันเสี่ยงอันตรายไป พวกใครวะ ใส่ลงไป ลิ้นนะลิ้น สีมันน่ากินอยู่นะแต่เอ้ยผลไม้ทำไมมันลอยขึ้นมา ส่วนที่สำคัญของไอติมของเราก็คือ ไอส่วนของผลไม้รวมนะฮะ เราส่วนสีเขียว สีเขียวนี่เราไม่เล่นเลยนะทุกคน <laughs> ไม่กล้าเล่นมากเดี๋ยวช่องผมบินนะใส่ตรงนี้ โอ้ยสีเขียวสวยว่ะสีเขียวรสอะไรวะ โอ้โห มันคือรสมะนาว อร่อย ถ้าคลิปนี้ถึง1 ล้านวิวนะครับสปอนเซอร์ต้องมานะครับไม่มาไม่ได้นะก็เดี๋ยวเราจะเอาฝาสีแดงใส่ลงไปในสีแดงตรงนี้ ปิดให้สนิทนะแล้วก็ แยงลงไปฮะ ปิดตรงนี้
ค่อยๆแยงนะครับ
ไอ้เหี้ยน้ำหกไม่เป็นไร น้ำทะลักครับภาษาใต้ แยงลงไปตรงนี้ สีเหลืองนะตรงนี้ นี่ ฝานี้สีเหลือง อันนี้ฝาสีเขียวกับน้ำสีเขียว นี่ เป็นไงบ้างครับทุกคนนี่ครับเสร็จแล้วนะครับหน้าตาของ ไอติมแช่แข็งอีกสักเดี๋ยวที่เราจะไปแช่แข็งนะจริงๆแล้วผมสามารถทำให้ไอติมเนี่ยมัน เย็นได้ภายใน5 วินะครับนับถอยหลัง 4 3 2 1
กูว่ามึงไปตึก3อะไปขอยาเขากินแล้วพักผ่อนสมองซะมั่ง
เอ้ยเป็นไงครับทุกคนหน้าตาของไอติมของเรานะครับอุ้ยเย็นแข็งมากเลยทุกคน นี่นะครับคือหน้าตาไอติมของเรา เอ้ยสวยไหมสวยไหมทุกคน มีความสวยนะผมว่าเฮ้ยโดยเฉพาะที่เหมือนไอติมอะไรนะไอติมแตงโมอ่ะ แต่จริงๆมันคือไอติมสปอนเซอร์นะส่วนเนื้อเยื่อผลไม้ข้างในหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอามันออกนะครับด้วยการใช้น้ำเปล่านั่นเอง ขออนุญาตยกกระมังโอเคกระมังมา ก็เดี๋ยวเราจะให้มันแช่น้ำลงไป เพื่อที่จะรอให้มันออกนะ ผมเองก็ไม่รู้วิธีทำยังไงมันออกนะแต่ต้องรออีกสักแป๊บนะ ให้มัน กินให้มัน เอาให้มัน ออกมาเป็นแท่งผมเองก็ไม่รู้นะว่าจะทำออกมาได้สวยแค่ไหนแล้วก็กินได้ไหมแล้วก็ทำเพื่ออะไรกินได้หรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวเราจะรอให้มันดึงออกมาได้นะ แต่ใครมีวิธีทำให้มันดึงออกมาได้เร็วกว่านี้อีกปะ มันก็ต้องรอแบบนี้ไหม ผมดึงไม่เป็นอ่ะ ดึงได้ดิเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงก่อน ผมอยากจะลองดึงอันสีแดงนี้ดูก่อนนะ เดี๋ยวรอให้มัน อันนี้สักแป๊บนะครับ มันน่าจะออกมาเป็นแท่ง
โหยหาความรักความเมตตา
เหมือนกูว่างมาก
ใช่ มึงคุยกับใคร
หัวไหล่กู
อ๋อ แล้วไปเฮีย
คือวันทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลยหรือไงวะ ไม่มีเรียนหรือไงวะ เมื่อไหร่มันจะดึงออกวะ เฮ้ยออกแล้วทุกคน มาแล้ว เอ้ย มันคือไอติมของเราเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่หัวส่วนหัวของมัน นี่ครับคือไอติมสปอนเซอร์รสนี้นะครับนี่ เราใช้ไปได้นิดนึงนะโอ้โห <laughs> ทีมงานเราก่อนปะหรือให้ผมลองก่อน
ไม่ได้แดกกูหรอก
ใครอยากกินไอติมนี้นะผมจะเปิดเพจขายไอติมสปอนเซอร์นะเดี๋ยวติดตามใต้ลิงก์เลยนะฮะรับรองแน่นอนไม่มีคนซื้อครับทุกคน <laughs> ผมจะกินแล้วนะ ผมจะกัดส่วนไฮไลท์สำคัญก่อนนะครับนี่คือส่วนของผลไม้นั่นเอง1 2 3เพื่อนผมทุกคนนะถ้าผมไม่ได้ไปเรียนที่มหาลัยนะไม่ต้องห่วงนะผมไปไหน ไม่นอนบนเตียงก็ไปโรงพยาบาล
No.
เฮ้ยอร่อยเว้ยโดยเฉพาะผลไม้เนี่ยมันก็เหมือนกับการเอาผลไม้มากินเล่นแต่ว่าอร่อยตรงเนี่ยน้ำสปอนเซอร์กับผลไม้มันเข้ารวมกันได้ดีนะโอเคเลยอันนี้ผมเต็ม10นะรสชาติของมันโดยรวมผมให้8ถือว่าอร่อยมากเลย ไปดูนะอันต่อไป อันสี
สีทนได้ค่ะ
เขียวนะฮะนี่รสเลมอนนั่นเองมันออกแล้วทุกคน นี่รสเลมอนนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเกียร์นะ1 2เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะแม่งมาว่ะแม่งมาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องมะนาว มันมีความ รสชาติเหมือนกับกะเพราไก่อะเพื่อนทุกคน <laughs> เหมือนกะเพราไก่อะไม่รู้บอกไม่ถูกอะ
ไอ้สัส
เต็ม10นะผมให้9เลยอันเนี้ยผมให้9เลยผมว่ามันอร่อยมากเลย ตากล้อง สักหน่อยสักหน่อยตากล้อง เฮ้ยตากล้องอะ เดี๋ยวดูตากล้องอะ
จากวันนี้ จะมีเรา
กินได้นะอะไร กินได้ไหม ได้อยู่นะมันก็เหมือนกับสปอนเซอร์ทั่วไป แล้วก็อันสุดท้ายนะอันสีเหลืองนั่นเองอันสีเหลืองมันอันนี้มันไม่ค่อยสวยไม่ให้ดูดีกว่านะเราจะให้ดูอันสวยๆนะเฮ้ยอันนี้ได้อยู่ เฮ้ยนะอันสีเหลืองก็คือขวดนี้นั่นเองนะ มีกินแล้วนะ1 2 3ผมว่านะ ไม่นอนบนเตียงก็ไปโรงพยาบาล อันนี้นะผมเต็ม10ผมให้ สัก5นะมัน เหมือนกับการกินน้ำสปอนเซอร์เนี่ยกับสับปะรดอะรสชาติเดียวกันเลยอะเหมือนกินสับปะรดทั่วไปอะทุกคน อร่อยนะทีมงานลองหน่อยอ๋อ ทีมงานก็
ได้เหรอตา
โดยรวมนะรีวิวเลยแล้วกันทั้งหมด3อันที่ผมว่าอร่อยที่สุดเลยเนาะมันน่าจะเป็นอันสีแดงเนี่ยมันกินแล้วไม่เอือนเนี่ยมีความหวานของน้ำสปอนเซอร์สีแดงที่มันเหมือนกับรสสตรอเบอรี่นิดหน่อยง่ายๆครับเมนูทั้งหมดนี้ใช้งบในการทำประมาณสปอนเซอร์ซื้อ3ขวด30 บาทนะแล้วก็แปรงนี้นะประมาณ40 บาทโดยประมาณก็แช่ตู้เย็น ที่มันแพงที่สุดก็น่าจะเป็นตู้เย็นนะ20,000นะประมาณนั้น <laughs> มันเกี่ยวอะไรวะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งปิ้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 ง บ๊ายบาย ถ้าถึง100 Subscribe เมื่อไหร่นะผมจะ ดีดอูคูเลเล่ทุกคนฟัง <laughs> สวัสดี